สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครัับพี่น้องทุกคน
บ เอา พ่อจะกินข้าวง่าย
หาก็กินเขาง่ายแล้วก็เลย พอดีคนมีโชคเขามาพอดีโอ้พอดีตัวนี้ชีวิตอันของดีให้ไว้ซะแล้ว
<laughs> โอ้ยผม ที่จริงว่าจะออกตั้งแต่ ตี 4ตี 5
โอ้ออกเด้อปะเนี่ยนะ
ครับว่าจะออกเดินทาง มานี่เอ้าคือพ่อลืมตัวนี้ พ่อหอยจะไปหาหมอมืออื่นเนาะ
แม่นพ่อหอยไปหาหมอมืออื่น
ก็เลยป้าดพ่อหอย บอกว่าเอาตังค์มาให้จักพันเด้อสิได้ไปหาหมอว่าสั่นผมก็ลืมคิดพ่อเลย
แม่น ค่ารถเพิ่นแต่ว่าค่าหมอเนี่ยพ่อหอยสุขอเอาดอก
ครับ ครับ
ขอน้ำโรงพยาบาลก็ได้อยู่ค่าหมอ
ขอ <laughs> เอาก็ดีแท้
<laughs> เอา บอกกับหมอใหญ่เพิ่นผมบ่มีอนาถาไปรวดว่าซั่นแล้ว
บ่เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นก็อีตนอยู่ดิเพิ่นก็ให้บ่ได้ซื้อยาได้เดี๋ยวนี้นะ
ให้ว่าเพิ่นเอาเขาเคสอนาถาให้
แม่น อนาถาให้ บ่ได้เสียค่ายาเขาบ่ถามเอาซุ่มไปเอายากันเลย้
โอ ยบ่ได้เสียค่ายา
แม่น
เขา เป็นตาได้นอนบ่ครับ
ได้นอนครับได้นอน เพิ่นสิขูดมองอันนี้มันเป็นตะมอเห็นบ่นี่เพิ่นสิตัดอันกระดูกออกหน่อยนึง
นี่บ่
ครับกระดูกมันเสียกออกหน่อยนึง
โอ้ว่างนี่บ่ครับ
ครับเนี่ยครับ
โอ้เพิ่นสิผ่าแล้วก็ตัดออกแล้วก็สิขูดแผล
แม่นครับ
ด้านในนำ
ครับ
ที่ว่ามันเป็นหนองอยู่ข้างในน่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
กระดูกมันเสียกอยู่ ประมาณ2 ติ่งนี่แหละ
ครับ
มันเสียกขึ้นมาใส่เนี่ย
ครับ
ครับแต่ว่ามันจอดแล้วถ้าจอดแต่ว่ามันยาวมาใส่เนื้อ
มันเชื่อมกันแล้วล่ะแต่ว่ามันมีหม่องมัน
ครับ
โผล่ออกมาบ่ครับเขาก็เลยสิตัดตรงนั้นออก
ครับ แมนมันโผล่ออกมาใส่เนื้อมันก็เลยเป็นหนองเขาว่า
ครับ
ครับผม
เอ้า ถามที่ว่าบอกผมหาไปให้1,000นี่ค่ารถบ่เดี๋ยวนี้
ค่ารถ
ว่าเป็นค่ายา
บ่ครับ ค่ารถไปมันต้องได้เช่าเพิ่นไป
อ๋อ
ปูกับบ่อยู่คันปูอยู่แล้วก็พ่อได้ช่วยได้อยู่จริงๆนะ
ครับ
เพิ่นก็ไปจำพรรษาสิมาแล้วละ ว่าได้ยินข่าวว่าวัน
นี่เด้วันที่29นี่ก็ออกพรรษาแล้วจักหน่อยหลังจากนี้ปู่ก็มา
มือวันที่10แม่ออกสิถ้าพุ่นสิลงมานำหรือสิมาม่วนออกไปอยู่พุ่นบุนี่แม่ออกไรอยู่พุ่นน่ะ
ครับ อุ้ยปูไปบ่ทันใดดิ ปูไปบ่ทันใดนี่เพิ่นสิเฮ็ดศาลานี่แหม
ครับสิเฮ็ดศาลาอยู่
ปูไปบ่ทันใดดอก
ครับ
นี่นะครับปูเพิ่น ถมดินไว้แล้วเพิ่นสิเฮ็ดศาลา ให้ว่าศาลาอเนกประสงค์อะล่ะไปบอกง่ายๆเนาะพ่อหอยเนาะ
ครับ ศาลาอันนี้ประสงค์ชั้นเขาผู้ใดไปมาก็ได้มาแวะ
ครับ ครับ
มาแวะมาเช่ามาหยังมานอนมาหยัง
ครับ
ผู้ใดไปค้าขายมาไปขาย ยาขายหยังมากอะพอได้มาอยู่มาเช่า
อ๋อกะย่ำ
ขายของขายกองก็ได้มาพัก
พ่อออก แม่ออกเพิ่นมาวัดน่ะล่ะตอนนี้ก็ปลูกกระต๊อบน้อยไว้เนาะ
จริงๆนะ ครับ ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ศาลายังบ่มีครับผมเพิ่นปลูกกระต๊อบน้อยเป็นศาลาชั่วคราวอยู่บัดนี้ก็ กุฏิมีสองหลังแล้วเนาะครับพ่อหอยเนาะ
มีสามเรามีสาม
สามแล้วบ่ครับ
ครับผม
อ๋อกุฏิมีสามแล้ว
ครับผม
ปู่เพิ่นสิบ่ทันได้ไปไสง่ายดอกเพราะว่าปู่เพิ่นสิเฮ็ดศาลานี่ให้แล้วก่อน
แม่นครับได้ยินว่าจังซั่นล่ะแต่ว่าแม่ออกทุกผุนสิยอมบ่บุ
ทั้งน้ำก็อันได้เทแต่อันพื้นตีนเสาไว้
แม่นครับได้เทพื้นตีนครับ
เทแล้วดิเนาะแม่นบ่ครับ
ได้เทพื้นตีนไว้แล้ว
คือมันขุดซื่อ
อันไหนครับ
ไอ้ตรงเสาน่ะ
ครับพื้นเทแล้วครับ
พื้นตีนเสาแทงน้ำเทแล้ว
ครับเทแล้วครับ เทแล้วครับ
โอ้ยสันดอก
ยังแต่
นี่ยกเสา
โยกเสา แต่ว่าโอ้ยากเสียเหลือเกินมันเป็นวัดป่า
ครับ ครับเอา
ยากแต่ว่าก็สิค่อยบืนไปนี่ละ
แท่งน้ำผมเอามาไว้ให้แท่งนึงแล้ว
ครับ
คุณแม่ FC จาก ระยองเนาะแล้วก็ เพิ่นซอยมาแล้วก็อันไอ้ ท่อแป๊บ
ท่อแป๊บครับ
ก็เอามาแล้ว
เอามาแล้ว
เอามาก็คิดว่าบ่พอก็ยังหน่อยละไปท่อแป๊บที่ผมเอามาไว้ก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ ไอ้ที่พ่ออยู่หั่นล่ะครับ
เอาบานนี้ ก็จังซั่นละแล้วออกพรรษาปู่ก็จะมาแล้ว
ครับกูจะมาแล้ว
เนาะ ครับแต่ว่ามื้อนี้มีนัดกันอีกอย่างหนึ่งที่ครับพ่อหอย
นัดอันนี้ได้ละครับ
ว้าว้
เฮ ยลืมตัวละเนาะ
ของดีเนาะตัวดีตัวเด็ดตั้งก้อนหน้านั้นพ่อหอยให้แนวทางความฝันไว้แล้ว
แม่นให้ไว้แล้ว
514 พ่อหอยบอกว่าเดี๋ยววันพระสิทำพิธีให้วันที่25ให้คนมีโชคมาเอา
514 ให้คนมีโชคมาเอา
ครับกับพอดีเลย
พอดีเลย
ครับ
มือนี่คนมีโชคมาจะเศร้าแสดงว่าดวงดีหลายก้อนมูเลย
<laughs> เอาวันนี้ งวดนี้ได้หยังเอามาทำพิธีพ่อหอย
งวดนี้เลขทำพิธี ของพ่อหอยแต่ว่าพ่อหอยฝากไว้ในเด้อแต่ว่าอย่าถิ่มเลขตัวนี้061แล้วก็เลขล่างนี่ พ่อหอยอย่าวงเล็บผุนละ68ตัวเดียวแดงจึ้งครึ่ง
68แดงจึงครึ่ง
แมน
ตอนที่มันปรากฏขึ้นมาน่ะ
แมนครับ
เอ้าแล้ว061บ่แดงหรอครับ
061ก็เห็นบูบบูบขึ้นมาพอเหมือนแต่68มันจีเป็นเลขสองตัวมันจีเด่นก็กัน แดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งขึ้น้มาโหลด
โอ ให้ว่า68เด่นกว่า
เด่นกว่าแต่ว่า61กับทิมว่าได้อันตรายเลขพ่อหอยงวดนี้ มีชิดเต็มร้อย แต่ว่าเลขฝันพ่อหอยนี่ก็ ทิมว่าได้ได้14นี่ฝากไว้น้ำเนี่ย
โอ้ฝาก14ไว้น้ำแน่
ครับ ทิมว่าได้พ่อหอยทิมว่าได้เลขตัวนี้ ฝันว่าชินชีได้บาทนี่คนมีโชค
ครับ
ฝันว่าเขาเอาห่อผ้ามาให้อีกแล้วแต่ว่าบ่ได้เปิดเบิง เพราะว่าอันเขาเอาห่อผ้าเป็นผ้าแพร่ขมา
ครับ
เอาว่าท่านอย่าเฝ้าเปิดเบิ้งได้ว่าท่าน
เอาอย่าเฝ้าเปิด
ค่อยเปิดเบิ้งว่าท่านให้ไปซะก่อนว่าท่าน พ่อหอยก็เลยเสด็จก่อนเอาผ้าแพร่ขมามาไพ่ใส่บา
โอ้ลักษณะคล้ายๆกับที่เขาห่อทองมาให้เป็นก้อนเป็นก้อนตอนนั้นบ่ครับ
แมนครับแมน
อืม
นี่แหละจะมาจะถูถิ่มเด้อ14ไม่ยิ่งที่เอาเต้ามาถวายหั่นล่ะมาให้พ่อหอยปล่อยหั่นล่ะ
ไม่ยิ่งที่เอาเตามาให้ปล่อยเป็นผู้เอาห่อผ่ามาให้
แมน แมนแล้ว
รอบนี้ยังบ่เปิดเขายังบ่ให้เปิด
เขาบ่ทันได้ให้เปิด ให้เขาไปซะก่อนค่อยเปิดว่าซั่นเขาว่าพ่อหอยก็เลยตื่นก่อนเอาไพ่แล้วล่ะไพ่ใส่บาขึ้นยามนี่
ครับ โอ้ยเสียดายเด้เนาะ เอา
<laughs> เลยบ่ฮู้ทันในว่ามันเป็นอีหยังซั่นดิ
เดี๋ยวมื้อแลงนอนแล้วก็สิได้เปิดมื้อแลงนี่ละ <laughs>
<laughs>
เนาะสิได้เปิดมื้อแรกนี่ล่ะ
แต่ว่าเลขพ่อหอยงวดนี้พ่อหอยว่าเขาจังไหนก็ต้องเข้าละงวดนี้
โอ้ยโอ้ย
เพ้อเข้า 3ตัว
วันนี้บ่ค่อยมั่นใจเลยติ
งวดนี้พ่อหอยมั่นใจหลายคือเลขบอกให้วงกลมมันเลข2ตัวนี่แหละ
68เนี่ย
68แล้วก็14นี่พ่อหอยมั่นใจหลาย
โอ้14นี่บ่ครับ
14กับ68นี่พ่อหอยมั่นใจที่สุดเลยเลข แมนนี่ละพ่อหอยมั่นใจแต่ว่าเลข68ยาถิ่มของพ่อหอยเด็ดขาด
เอานี่ครับ
พ่อหอยก็ให้แนวทางเท่านี้
นะครับ เลขทำพิธี
เลขงวดนี่แมนไปหาลอตเตอรี่ไว้รถ
061กับ68 เนาะ
แมน
มานี่ อ่ะพอให้ถือให้โชว์ให้จังน้อยเนี่ย นี่ครับ แนวทางของพ่อหอยงวดวันที่1พฤศจิกายน2566เนาะ514เป็นเลขความฝัน
เป็นเลขความฝัน
ครับบาทนี้เลขทำพิธีนี่ก็คือ 061กับ
061 กับ 6
68 แต่ว่า68นี่แดงจึ้งครึ่งเลย
แดงจึ้งครึ่งพ่อหอยฝากไว้เนี่ยเลขตัวนี้หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ พ่อหอยก็เลยวงไปเลย68
แม่น68ตัวเดียว
ครับ
แดงขึ้นมาวูบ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 ขึ้นมา2-3เทื่อนี่แหละ
ครับ เอาก็ถือว่าชัดเจนแล้วบานี้แต่ว่าบานี้พ่อหอยครับในส่วนเลขความฝัน FC ว่าจังสี่ดิ
ว่าจะไหน
ไปยิ่งที่เอาตังมาให้พ่อหอยนะว่าพ่อหอยถือเลขนะ54 บาท
แม่น
เพิ่นตีเป็นสองอย่าง
เพื่อตีเป็นสองอย่าง54 บาท
50ก็คือ50แล้วก็4 ก็คือ504กับ5แล้วก็14ก็คือ514
ครับ 514พ่อไฟ
แล้วก็14ก็คือ514
514พ่อไฟกตีจับเอา
แม่นพ่อหอยตี514แต่เพิ่นว่า
แม่น
แอดอย่าลืมเด้อว่าซั่น 54ก็เป็นไปได้คือกันว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าอย่าลืม504ว่าซั่น
แม่น
เพิ่นว่าดินี่
กับพ่อหอยบ่ได้ตีแล้วพ่อหอยก็ขึ้นเอาแต่ตัวท้ายรถ เอา
ก็เป็นไปได้คือกันเนาะ
เป็นไปได้คือกันเอาให้เพิ่นจะหน่อยนะค่าเพิ่นมัก
เนาะเขียนไว้นำเนาะ
แม่น เขียนไว้น้ำค่าเพิ่นมักเด้
เพิ่นคอมเมนต์กันมาหลายคนอยู่ที่พ่อหอยว่าหาแม่น504นะ
บ่
เพราะว่า
พ่อหอยกับบ่รู้
54แหม
54 บาทเนาะพ่อหอยก็ตี514รถแล้วเนาะ
ครับ แม่น เนี่ย นี่คือ FC เพิ่นแปล
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าพ่อดอก นะครับคิดว่าพ่อดอก เดี๋ยวผู้ใดเนาะโทษ เอา น้องสาวโทรตะ <laughs> โทรมาสงสัยสิลืมของไว้เฮือน เพิ่นอาจจะคิดว่ามันออกพากันไปชลบุรีแล้ว
เอาสิไปชลบุรีบ่มื้อนี้
ไปชลบุรีเสียดิพ่อหอยที่
เอารถเฮานี่บ่ไปนะ
แม่นนี่ล่ะนี่ผมที่
คนมีโซ่ขับผู้เดียวนะ
แม่นครับที่ว่าที่จริงว่าสิออกตั้งแต่
โอ้
ตี 4 ตี 5นั่นล่ะ
ครับ
ไปชลบุรี ครับ เอานี่ก็ แนวทางของพ่อหอย
ครับ
อย่าลืมเด็ดขาดครับผม ความฝัน514นะครับแล้วก็แปลอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็น504อันนี้คือ ที่FC ซอยกันแสดงความคิดเห็นมาแล้วการเลขทำพิธีโตที่เน้นๆเลยก็คือวงกลมให้เลยคือ68นะครับ
แม่นครับ
แดงจึงครึ่งนะครับ061นี่เป็นวูบวูบบับวับวูบวูบบับวับ
แม่น
โม
เลขมันขึ้นมาจริงๆล่ะ
คือว่าเป็นแต่ตื่นเต้นแต่เนาะ
ไปเฮ็ดย่ามไหนก็วูบขึ้นมาแล้วยุบลงไป
ครับ วูบวาบวูบวาบวูบวาบ
แต่ว่าโตที่พ่อหอยเลี้ยวเห็นชัดนี่คือยัง68
ครับ ครับ
เลขทำพิธี
ครับผมอ่ะโอเคครับผม
โอเคครับ ถือไว้เนี่ย
ยังไงกะ ค่าฝันดีกะอย่าลืม โทรหาในเด้อพอให้ไปเว้าสู่ฟังในเด้อ
ครับเอาสิบ่มาง่ายบ่
มาอยู่ไปบ่โดนหรอกครับวันที่28ก็คือกลับมาแล้วครับ
โอ้ย พ่อหอยก็สิออก28 29พุ่นละ
เอาโรงพยาบาลนะ
ออกโรงพยาบาล
อ๋อพอดีแล้วสัตว์
เขาต้องให้นอนโรงพยาบาลพร้อม
เอ้าถ้าเกาบ่อยนอนโรงพยาบาลนี่ฝันดีนะ
พันดีถือเลขหมอเขาเจ้าก็ถือน้ำไหลดิ
เออ โอ้
เขาเจ้าส่งค่ารถซื้อแนวอยู่แนวกินพุ่นดิ
เราก็เป็นแต่ไปนอนสงวดอยู่นี่เนาะพ่อหอยเนาะ
<laughs> แต่ว่าพ่อหอยบ่ได้ซื้อดอกมีแต่หมอเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ส่งค่ารถค่าเหล้า
เนาะ ครับ ครับ
อันหมอพยาบาลหุ่นขาวๆน่ะ
ครับ พยาบาล
พยาบาลครับ
ครับผู้ที่เพิ่นมาดูแลว่านั่นเนาะ
แม่นผมเอิ้นเพิ่นคุณหมอคุณหมอโอ้ย
ครับ คุณหมอเบิดล่ะอยู่ในโรงพยาบาล
แนวอยู่ แนวกินนี่เพิ่นซื้อมาเป็นน้ำเป็นท่าซื้อมาให้กิน
เพิ่นถึงเลขน้ำเด้
อย่างดีพุ่นแล้วครับ
ถึงเลขน้ำเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเห็นหน้ามืออื่นนี่เพิ่นสิโอ้ยมาอีกแล้วอีพ่อพุ่นแล้ว
พอดีละตี
ครับผม
สิได้ที่เด็ดกับพ่อหอยละบาดนี้
ที่ได้ที่เด็ดอีกแล้ว
อ่ะโอเคพ่อหอยรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่สวัสดีคร
ครับ ขอับคุณหลายๆครับพี่น้องทุกคนโชคดีทุกคนเด้อ
บ